เอาสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะ มื้อนี้มาพบกับบ่าวบัน channel อีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวบันมีสูตรดีๆมาแนะนำพี่น้อง สูตรไล่มด ไล่แมงไม้ไล่เพลี้ย ไล่บ้งไล่หนอนเนาะ ศัตรูพืชต่างๆที่มากินพืชของเฮาเนาะหรือว่ามากินต้นไม้ของเฮาเนาะ สูตรนี้นี่เอาอยู่พี่น้อง สูตรนี้สูตรเดียวจบสำหรับพวกแมงไม้พวกบ้งพวก มดเนาะ สูตรนี้สูตรเดียวจบพี่น้อง อุปกรณ์ของเฮาก็มี น้ำยาล้างจานพี่น้องแล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งลิตรเนาะแล้วก็กาแฟ เกลือเนาะ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยเนาะ เอาเนาะ สำหรับวิธีเฮ็ดของเฮาก็ อันดับแรกเฮาก็ ผสมเนาะ ผสมกาแฟกับน้ำหนึ่งลิตรเข้ากันเนาะ นี่ ผสม ผสมกาแฟกับน้ำหนึ่งลิตรนี่เข้าใส่กันเนาะ ถอกกาแฟใส่น้ำเนาะ ถอก ถอกกาแฟใส่น้ำแล้วเขย่า เขย่าให้มันเข้ากันเนาะ อันนี้เราใส่สูตรผสมอยู่ ด้านนอกซะก่อนเนาะหลังจากผสมอยู่ด้านนอกแล้วจั่งเทใส่น้ำหนึ่งลิตรเนาะ มันจั่งละลายโตง่ายเนาะ จากนั้นให้ ใส่เกลือเด้อบาดนี้ ใส่เกลือ ใส่เกลือประมาณ หนึ่งบ่วงเนาะผสมเข้าไป แบบนี้เนาะ หลัง หลังจากที่เราใส่เกลือเรียบร้อยแล้วเราก็ ใส่น้ำยาล้างจานลงไปเนาะ นี่ จากนั้นผสมให้มันเข้ากันเนาะเขย่าเขย่า เสร็จเรียบร้อยแล้วเทใส่ขวดน้ำหนึ่งลิตรเนาะ นี่เนาะ หลังจากที่เราผสมเข้ากันแล้วเรียบร้อยเนาะ และสำหรับวิธีใช้เนาะ เราก็เอาไปพ่นใส่ต้นไม้หรือว่าเอาไปฉีดใส่ต้นไม้ที่เราต้องการบ่ให้พวกมด พวกแมงไม้ พวกหนอน พวกบ้งอิหยังต่างๆเนาะ มากินพืชของเราเนาะ หรือว่ามากินต้นไม้ของเรา เราก็เอาไปฉีดใส่เนาะ ง่ายๆเนาะ สำหรับสูตรกำจัดมด กำจัดแมงไม้ กำจัดเพลี้ย กำจัดพวกบ้ง หรือว่าศัตรูพืชต่างๆเนาะ